สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหลมักเน่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะตามน้องๆทั้ง 6 คนมางานนี้ค่ะ Grand Splendor นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ วันนี้จะมีน้องๆที่ได้อันดับเลขคู่นะคะ น้องเทม น้องบีม น้องนัน เนเน่ แล้วก็เหินฟ้า เอ๊ะขัดใครหรือเปล่า แนน ใช่ใช่6คนนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการงานแรกของน้องๆนะคะ แล้วก็ได้ร้องเพลงกันด้วยมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ เราก็จะมาตามดูน้องๆกัน แล้วก็จะให้กำลังใจน้องๆกันนะคะ ไปชมภาพบนเวทีกันเลยค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ เชื่อว่าบางคนพร้อมมาตั้งแต่ก่อน5 โมงเย็นอีกนะคะ และสำหรับในตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Stupid Cupid, you're a real mean guy. I like to keep your wings so you can fly. I am in love and it's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Got me tumbling like a crazy pie. I really wanna do, I'm gonna crazy pie. I'm acting like a love fool. You got me really cat and down at home to school. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. You mix me up for good, right from the very start. Hey, go play Robin Hood, somebody else's heart. You got me jumping like a crazy clown. I never that you were really nice. And I'm having to the time to fight. And you don't want it to be crazy night. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
You got me tumbling like a crazy crowd, and I know that you're a lazy fine. It seems like you're loving me so fine. The thing that bother me is that you've been fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Stupid Cupid, Stupid Cupid, Stupid Cupid, Stupid Cupid. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เนเน่นะคะ เนเน่ 2 AF10 ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่เน่ได้มาฟิวเจอร์นะคะ ก็ตื่นเต้นมาก ประทับใจมาก คนพลุกพล่านมากนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาเชียร์มาดูกันนะคะ แล้วก็ นะคะ เพลงต่อไปนะคะ ก็จะพบกับพี่ชายของหนูนะคะ ที่หล่อมาก หล่อมาก แล้ววันนี้เขาไม่ได้มาธรรมดานะคะ เขาเหินฟ้ามาค่ะ เชิญมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จะระบายเธอรู้ ให้เธอได้ยิน คำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ เธอมีเวลาฟังกันไหม เรื่องราวความในใจที่ ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอพูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever. Say I'll always be your friend.
Took an I'm sticking out to the end. Now there's raining more than ever. Now that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, A, A, A. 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 ฉันไม่รู้ว่า บางวันจะเรียกชื่อฉัน มันสำคัญ กับฉันมากมายจริงๆความตาที่การหวังดีไม่มีใจสงสัย เก็บความรักที่มันมีล้นใจ ไว้ในใจของฉัน และยังคงทุ่มเทและทุ่มเทมีชีวิตเพื่อเธอเท่านั้นเพียงทุกวัน ที่ฉันได้มองเห็นเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่า เธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ ที่มีพรุ่งนี้ฉันได้ยืนอยู่ไกลจากการเฝ้าดู ยังไม่เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว
เธอทำให้ฉันต้องไม่คอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาก็คงต้องแลกไปแค่เธอถึงตรงนี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึง ถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าฉันไม่ได้หลักลงตาเพราะคนอย่างเธอน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอให้ถึงหัวใจเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Do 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 do. Yeah. I gotta change my answering machine now that I'm alone. 'Cause right now it says that we can't come to the phone. And I know it makes no sense, 'cause you walked out the door. But it's the only way I hear your voice anymore. It's ridiculous, it's been months. For some reason I just can't and I'm stronger than this, yeah. No more walking around, my head down. I'm so over being you, crying over you. And I'm so sick of love songs, so tired of tears, so done with wishing you were still here. And I'm so sick of love songs, so sad and slow. So why can't I turn off the radio? ทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ Love song, so sick of love songs. Not the radio. So why can't I turn off the radio? ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ปลายทางของเธอจะทำให้ฉันมีได้ก้าวไป ฝันมันไกลแค่ไหนที่ไขว่คว้า จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้โอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาทั้ง6คนด้วยค่ะ โอ้โห